สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมัลลิกาวรรณาลัย ครูโรงเรียนผ่านศึกสงเคราะห์หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม นวัตกรรมที่มานำเสนอในวันนี้คือกิจกรรมแผนที่คนดี <coughs> เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของโรงเรียน ใช้เพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่อ่านเขียนไม่คล่อง และสรุปความไม่เป็น โดยให้นักเรียนไปศึกษาจากแหล่งเรียนรู้โดยตรง ไปสำรวจคนดีในชุมชน ฝึกการสัมภาษณ์และบันทึกข้อมูล ความดีเพื่อนำมาเรียบเรียงเรื่องราวของบุคคลที่ไปสัมภาษณ์ นักเรียนจะได้ฝึกการอ่าน การเขียนสะกดคำ การใช้ภาษา และสรุปใจความสำคัญ ทักษะเหล่านี้จะทำให้นักเรียนเนี่ยอ่านคล่องเขียนคล่อง และก็ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สวัสดีค่ะ